เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวของกลุ่มโจรนักขุดกรุ ที่เที่ยวทำลายศาสนสถานโบราณมาแล้วทั่วประเทศทุกครั้งเมื่อได้รับออเดอร์มา พวกเขาจะพิจารณาว่าคุ้มค่ากับการลงมือหรือไม่ และราคาค่างวดที่จะใช้จ้างวานพวกเขานั้นค่อนข้างสูง เนื่องจากฝีไม้ลายมือในการเข้าไปแอบขโมยของตามสถานที่รกร้างแต่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ไม่เคยพลาดแต่พวกเขาหารู้ไม่ว่า งานล่าสุดที่เพิ่งจะตกปากรับคำทำนั้น มันจะเป็นกุญแจไขสู่ประตูนรกที่จะกลืนกินพวกเขาให้เข้าไปสู่ห้วงแห่งการชดใช้กรรม กรรมที่แม้จะไม่ใช่การฆ่าคนแต่หนักหนาพอกัน กรรมของการลักเอาของผู้อื่นโดยเจ้าของเขาไม่ยินยอม และของที่ว่านั้นก็ไม่ใช่ของธรรมดา มันเป็นของคนตาย ดังเช่นคำที่ว่ากันไว้ ของของใครใครก็รักคำแช่งคนตายนั้นหนักหน่วงและมีอาถรรพ์ พี่ดมงานครานี้ไปไกลเลยนะพี่ สมพงษ์พูดขึ้นพร้อมกับใช้ปลายนิ้วโป้งสะกิดที่ก้นบุหรี่เพื่อดีดขี้เถ้ามันทิ้ง เออไกลแต่ก็คุ้มอยู่ อุดมตอบหน้าตาย แล้วพี่โทรหาสองตัวนั่นหรือยังนี่มันเกินเวลานัดไปเกือบชั่วโมงแล้วนา โทรแล้วอีกเดี๋ยวก็คงมาละมึงอย่ารีบร้อนนักเลย ยังไงเงินมันต้องเป็นของเราอยู่แล้ว อุดมกล่าวพร้อมกับยกแก้วใสใส่น้ำสีอัมพันขึ้นมากระดกยิ้มยิ้มเกือบครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น ชายหนุ่มสองคนเดินเข้ามายังบ้านร้าง ที่อุดมและสมพงษ์นั่งดื่มกันอยู่ ทันทีที่เห็นกัน สมพงษ์สบถออกมากลด่าสาดเสียเทเสีย เพราะอาคันตุกะที่เพิ่งมาใหม่นั้น สายจากเวลานัดหมายเกือบสองชั่วโมง พวกมึงทำอะไรอยู่วะถ้าเป็นแบบนี้อีกกูจะไม่เอาพวกมึงไปทำงานด้วยแล้วนะเว้ย สมพงษ์ตวาดด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว ถ้ามึงทำงานแทนมันทั้งสองคนได้ มึงไล่มันออกกูก็ไม่ว่านะ อุดมพูดแทรกขึ้นเรียบๆสมพงษ์เงียบไปทันที เพราะรู้ว่าความสามารถที่ตนเองมีนั้น คงทดแทนเพื่อนทั้งสองไม่ได้ แต่ที่พูดไปนั้นเป็นเพราะความโมโหที่เพื่อนมาช้าเท่านั้น และด้วยว่านายวุฒิและนายสง่าเพื่อนผู้มาทีหลัง ไม่ได้โมโหโกรธาสมพงษ์แต่อย่างใด ด้วยว่าเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง จนพวกเขาชินชาเสียแล้ว ครั้งนี้ไปที่ไหนล่ะพี่ดม วุฒิเอ่ยถามพลางโยนเป้หลังของเขาขึ้นท้ายรถกระบะ อยุธยา อุดมตอบสั้นๆวุฒิและสง่ามองหน้าเขานิ่ง กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากเพราะสถานที่ปลายทาง อันเป็นแหล่งที่เขาจะเปลี่ยนน้ำพักน้ำแรงเป็นเงินแม้จะผิดกฎหมายนั้น มีคำล่ำลือในหมู่นักขุดกรุว่า ของขลังของเก่าของมีราคานั้นมากโข แต่อาถรรพ์เรื่องเร้นลับที่เฝ้าสถานที่แห่งนั้นก็มีมากไม่แพ้กัน แม้จะไม่อยากทำงานในครั้งนี้แต่พวกเขาก็ไม่อาจเอ่ยคำปฏิเสธได้ ด้วยว่าอุดมนั้นเปรียบดังผู้มีพระคุณต่อคนทั้งสอง ยามที่พวกเขาสิ้นไร้ไม้ต่อไม่มีแม้เงินจะกินข้าว ก็ได้อุดมนี่แหละที่ยื่นมือเข้ามาช่วย บุญคุณที่มีมากมายถึงเพียงนี้ ทำให้หลายครั้งที่ออกงานสถานที่ยากๆมันจึงกลายเป็นน้ำท่วมปากไปโดยปริยาย ไม่อยากไปแต่ก็พูดไม่ได้ เมื่อเตรียมข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสี่ออกเดินทางด้วยรถกระบะคันใหญ่ มุ่งตรงสู่อยุธยาเมืองเก่าทันที ด้วยที่อยู่ปัจจุบันของพวกเขาอยู่ห่างจากที่หมายถึงหกชั่วโมง กว่าจะไปถึงที่นั่นก็เกือบค่ำ ซึ่งก็เป็นเวลาที่เหมาะเจาะลงมือพอดี ที่ที่พวกเขาจะเข้าไปเอาของตามใบสั่งในครั้งนี้เป็นวัดร้างกลางป่า เสียงลือเสียงเล่าอ้างบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาวัดร้างแห่งนี้นั้นแรงนักชนิดที่ว่าเพียงมีผู้คนเดินผ่านที่นี่ในยามค่ำ ยังถูกผีหลอกเสียวิ่งกระเจิดกระเจิงเปิดเปิงลืมบ้านช่อง แต่นั่นไม่เป็นปัญหาสำหรับอุดม เพราะเขาไม่เคยเชื่อถือเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย สำหรับเขาสิ่งที่มีอิทธิพลต่อชีวิตไม่ใช่ผีสางเทวดาหน้าไหน แต่เป็นความจนแล้วเงินตราเท่านั้น หากมีเงินในมือตัวเองก็เปรียบดั่งพระเจ้า ผีร้ายผีเฮียนถ้าโผล่มาให้เห็นหน้าจะหวดเสียให้ยับ รอเวลาอีกสักหน่อยก็แล้วกันดึกๆค่อยเข้าไป อุดมออกคำสั่ง พร้อมปรับเบาะเอนลงแล้วหลับไหลไปอย่างรวดเร็ว กิริยาเช่นนี้เป็นไปดั่งผู้ที่ไม่ยี่ระต่อสถานการณ์เลวร้ายตรงหน้าเลยแม้แต่น้อย ล่วงเลยยามสองมาได้สักพักอุดมตื่นขึ้นจากการปลุกของสมพงษ์ เขาสะบัดศีรษะไล่ความมึนงงอยู่ครู่หนึ่ง มองดูนาฬิกาข้อมือก็เห็นว่า ขณะนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้ว เขายิ้มมุมปากออกมาแล้วออกคำสั่งทันที ไปพวกมึงอย่าลีลาขนของเข้าไปได้แล้วงานเสร็จไวก็ได้กลับบ้านไว ชายทั้งสี่เดินผ่านแมกไม้น้อยใหญ่ในยามค่ำคืน เพื่อเดินตรงไปยังศาสนสถานร้างนับร้อยนับพันปี องค์เจดีย์ที่ยอดหักเห็นเป็นเงาดำมืดเด่นสง่า ตัดกับฟากฟ้าของราตรีในคืนพระจันทร์เสี้ยว ตอนหนึ่งฝูงค้างคาวทั้งน้อยใหญ่นับสิบนับร้อยโผบินตัดหน้าพวกเขาในระยะกระชั้นชิดลูกน้องทั้งสามผวาเฮือกสุดตัว สง่าอุทานร้องลั่นสุดเสียง มึงจะเอะอะเป็นสาวแตกเพื่ออะไรวะ ก็มันกลัวนี่พี่ใครก็รู้ว่าที่นี่มันแรง เหลวไหลนาเงินที่ได้มาหลังจากงานเสร็จนั่นแหละที่แรงของจริง อุดมตอบยิ้มเฮี้ยม เดินตัดและเลาะผ่านซากปรักหักพังของวัดร้างตามลายแทง ที่สุดก็พากันมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าวิหารเก่าที่สร้างขึ้นจากศิลาแลง แสงไฟฉายขนาดถ่านแปดก้อน ตกกระทบกับวัตถุบางสิ่งที่สะท้อนแวววาวด้านใน อุดมยิ้มออกมาทันที นี่ไงล่ะงานของเรา ลูกน้องทั้งสามมองหน้าเขา แล้วเลื่อนสายตามองไปยังวัตถุแวววาวที่ปลายสุดของลำแสง ใบหน้าของพระพุทธรูปสีทองคำ เด่นสง่าสะท้อนแสงไฟที่เห็นได้ชัดเจน พวกเขาก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไปยืนเบื้องหน้า แล้วอุดมก็ใช้ค้อนอันเล็กๆเคาะเบาๆตรงโขดหอยที่ขมวดเป็นก้อนกลมบนเศียรพระนั้น สีทองหลุดล่อนออกเผยให้เห็นอัญมณีที่ซุกซ่อนอยู่ด้านใน เป็นอย่างที่กูคิดจริงๆเศียรนี่เป็นพลอยทั้งนั้นดีไม่ดีองค์พระทั้งองค์นี่ก็ด้วย คำพูดของอุดม ทำให้ลูกน้องทั้งสามตาเหลือกลานด้วยความลิงโลดงานนี้แม้จะเสี่ยงแต่ดูผลตอบแทนก็คุ้มค่าอย่างว่าจริงๆด้วยเพราะดูจากรอบบริเวณ พระพุทธรูปน้อยใหญ่ ล้วนเป็นของเก่าโบราณมีราคาทั้งสิ้น ดีไม่ดี พระองค์เล็กเพียงครึ่งฝ่ามืออาจมีราคานับแสนเลยทีเดียว พี่ดมฉันปวดท้องขอไปทำธุระก่อนนะพี่ สง่าเปรยขึ้น พร้อมกับใช้ฝ่ามือนวดท้องน้อยทำหน้านิ่ว อุดมและเพื่อนทั้งสอง หันหน้ามาพ่นลมหายใจออกจากจมูกอย่างฉุนเฉียว ในยามนี้ลูกน้องของเขาดันมาปวดท้องเอาเสียได้ แต่จะให้กลั้นเอาไว้ก็ดูจะเป็นการใจร้ายเกินไป อุดมพยักหน้าให้พร้อมกับทำหน้านิ่วอย่างอารมณ์เสีย เวลาผ่านไปเกือบสิบนาที ที่ประตูด้านหน้าของวิหารก็ยังไร้วี่แววของสง่า อุดมเริ่มหงุดหงิดขึ้นเป็นกำลัง วุฒิอาสาจะเดินออกไปตามเพื่อนสนิทแต่เดินไปถึงเพียงประตูวิหารที่ไร้บานก็ต้องสะดุ้ง เมื่อจู่ๆสง่าก็โผล่พรวดเข้ามาไม่ทันได้ตั้งตัว เอานึกจะมาก็มานะมึงเนี่ย สง่าไม่ตอบโต้ใดๆเพียงแต่ก้มหน้าเดินผ่านเขาเข้าไปด้านใน แวบหนึ่งขณะที่สง่าเดินผ่าน สายลมได้หอบเอากลิ่นความเลือดมาประทะจมูกของวุฒิจนเขาต้องเอามือปิดเสียงหมาซึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหน โก่งคอเห่าหอนเสียงยานเย็นเยือกพร้อมกับบรรยากาศอึดอัดที่ตามมา เหมือนดังมีคนมากมายกำลังจ้องมองรอทำร้ายเขาอยู่ในเงามืด มัวยืนทื่อทำไมอยู่ตรงนั้นวะรีบมาช่วยกันสิ สมพงษ์ตวาดลั่นจนวุฒิสะดุ้ง ขณะที่พวกเขากำลังลงมือตัดเศียรพระตามใบสั่งซื้อนั่นเอง สง่าพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบหลังจากนิ่งเงียบไปนาน กูแนะนำให้พวกมึงทุกคนหยุดเถอะอย่าทำแบบนี้ถ้าไม่อยากเป็นเหมือนไอ้นี่ อุดมและสมพงษ์หยุดมือทันทีแล้วหันไปมองหน้าเขา ซึ่งเห็นได้เพียงเสี้ยวเดียว สง่าหันข้างเอาใบหน้าซีกหนึ่งซ่อนไว้ในความมืด มึงพูดอะไรออกมาวะอย่ามัวลีลาทำงาน สมพงษ์ตวาดลั่น กูเตือนพวกมึงแล้วนะหยุดมือซะ สง่าพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ก้าวร้าวกว่าเดิม พูดอะไรของมึงวะ สมพงษ์ตวาดลั่น พร้อมกับตบไปที่ศีรษะของสง่าอย่างแรง ผลคือหัวหลุดจากบ่ากิ้งหลุนหลุนลงไปที่พื้น เพียงเท่านั้น ก็ทำให้เพื่อนทั้งสามตะลึงตาค้างพูดไม่ออกแล้วแต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นเล่ากับเลวร้ายยิ่งกว่า เพราะใบหน้าที่ทะมึงทึงของศีรษะที่ขาดกลิ้งลงไปตรงพื้นนั้น จ้องหน้าพวกเขาเขม็ง พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยือกแต่เต็มไปด้วยความเกลี้ยกล่อม พวกมึงนี่มันชั่วเกินเยียวยาจริงๆทางเลือกเดียวของพวกมึงคือความตาย ไม่ต้องรอให้พูดซ้ำ ทุกคนต่างวิ่งเตลิดออกจากที่นั่นทันที พอออกมาข้างนอกได้ก็แตกกระจายคนละทิศคนละทาง ร่างที่ไร้ศีรษะของสง่า เดินมาหยุดยืนอยู่หน้าวิหารแล้วค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับเสียงหมาหอนหวยหวน ที่แว่วมาจากที่ไกลแสนไกลและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พระจันทร์เสี้ยวลับหายไปหลังม่านเมฆหนาที่จู่ๆก็ลอยมาบดบัง ลมพายุโหมกระหน่ำพัดอื้ออึงรุนแรง จนต้นไม้รอบบริเวณลู่เอียงตามกระแสแทบหักโค่น วุดวิ่งตาหลีตาเหลือกตรงไปอย่างทิศที่จำได้ว่ารถจอดอยู่ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาพบตนเองที่กำลังวิ่งอยู่ในป่ารกทึบที่มืดมิดรอบกายมีเสียงแสกสากดังของผู้คนนับร้อยนับพัน วิ่งวนไปมาทำให้เขาชักไฟฉายในมือสาดไปทั่วเพราะหวาดระแวง และเขาก็เห็นว่า มีคนกำลังวิ่งตรงมายังเขาพร้อมกับใช้ไฟฉายในมือเช่นกัน แน่นอนว่า นั่นต้องเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมอย่างไม่ต้องสงสัย เฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้ บุคคลปริศนาที่วิ่งเข้ามานั้นไม่ตอบหรือหยุดชะงักแต่อย่างใด ยังคงตั้งหน้าวิ่งตรงเข้ามาไม่หยุดฝีเท้า และเมื่อร่างนั้นถูกแสงไฟตกกระทบอากาศเย็นวาบทั่วทั้งแผ่นหลังก็เกิดขึ้นแก่นายวุฒิทันทีทันใด ร่างที่ตั้งหน้าตั้งตาวิ่งเข้าหานั้น หาใช่หนึ่งเพื่อนร่วมทีมอย่างที่คิดไหม มันเป็นร่างของซากศพที่เหี่ยวแห้ง ช่วงท้องเวอะหวะไส้ทะลักจนห้อยย้อยตกเรี่ยระพื้น ใบหน้าที่น่ากลัว เบ้าตากลวงโบดำสนิทปากที่อ้ากว้างลิ้นห้อยยาวกวัดแกว่งไปมาถึงช่วงอกพร้อมกับเสียงอื้ออา แสงไฟที่ครั้งแรกนึกว่าเป็นไฟฉาย กลับกลายเป็นว่ามันคือดวงไฟที่สว่างโล่จากซี่โครงที่บานหุบบานหุบทุกอย่างเป็นลักษณะที่รู้เห็นเด่นชัดว่าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา นายวุฒิหันหลังกลับเตรียมตัวจะวิ่งหนีแต่กลับกลายเป็นว่าเขาชนเข้ากับต้นไม้ ที่มีกิ่งก้านงอกออกมาในระดับคอหอยของเขาพอดิบพอดี เสียงสวบดังขึ้น เมื่อเนื้อหนังและเส้นเอ็นน้อยใหญ่บริเวณคอหอยถูกกระซวกอย่างแรง ร่างของเขาสั่นระริกมือหยิกเกร็ง ไฟฉายที่ถืออยู่ร่วงหล่นลงพื้น แสงที่ส่องนั้น ทำให้เห็นว่าร่างของนายวุฒิติดห้อยเลือดย้อย ขาดใจตายโดยเท้าไม่ติดพื้น มันเหมือนกับว่าเขาถูกใครบางคน ที่มีพละกำลังมหาศาลจับเหวี่ยงขึ้นไปเสียบคาไว้ตรงนั้นไม่มีผิด ทางด้านสมพงษ์เอง ก็วิ่งกระหืดกระหอบพร้อมกับร้องเอะอะโวยวายดังลั่น แม้จะออกแรงวิ่งจนเหงื่อชุ่ม เขาก็ไม่สามารถหนีออกไปจากบริเวณนั้นได้เสียที จะกี่ครั้งก็พบว่าตัวเองวิ่งกลับมาหยุดยืนอยู่หน้าวิหารอยู่ร่ำไป กูเตือนมึงแล้วกูเตือนมึงแล้ว เสียงที่ก้องกังวานเปี่ยมไปด้วยอำนาจถูกเปล่งออกมาจากทุกทิศทุกทาง สมพงษ์เหลียวมองไปรอบทิศอย่างตื่นกลัว เขาทิ้งตัวลงนั่งพนมมือแต้ร้องไห้จ้า อ้อนวอนให้สิ่งใดก็ตามที่กำลังจะเอาชีวิตเขาปลดปล่อยเสีย เขาสำนึกผิดแล้วจะไม่ทำอีกแล้ว มีเสียงลั่นดังคึกคลากดังมาจากด้านหลัง เมื่อหันกลับไปก็ต้องตกตะลึง เมื่อผนังด้านหน้าของวิหารที่ทำจากศิลาแลงนั้น เกิดรอยแตกปริร้าวเป็นเส้น แล้วมันก็พังคลื่นลงมาทับถมร่างของสมพงษ์ทันทีทันใด ก่อนที่เขาจะสิ้นใจ สายตาที่พร่ามัวมองไปเห็นเท้าคู่หนึ่งที่ใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไปสองสามเท่า เดินช้าๆมาหยุดยืนอยู่เบื้องหน้า เขาใช้กำลังเฮือกสุดท้ายรวบรวมมันหันเงยหน้าขึ้นมอง ภาพของนักรบโบราณร่างกายกำยำ ถือดาบสองข้างมองเขาด้วยสายตารังเกียจเดียดฉัน แล้วเท้าข้างหนึ่งก็ยกขึ้น แล้วกระทืบลงใส่ศีรษะของเขาอย่างแรง ที่เดียวกะโหลกแตกกระจุยเลือดสาดสมองกระจายเป็นการจบชีวิตโจรขุดกรุของเขาอย่างน่าอนาถ รุ่งเช้า ชาวบ้านพบชายเสียสติคนหนึ่งเดินร้องไห้โหยหวน พอพบเจอใครในระยะสายตา ก็นั่งลงคุกเข่ากราบไหว้ปกปกบอกว่ากลัวแล้ว สำนึกผิดแล้ว เขาจะไม่ทำไม่ขุดกรุเพื่อหาของโบราณอีกแล้ว เขาถูกจับส่งให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะถามอย่างไรก็ไม่ได้ความ แล้วชาวบ้านคนหนึ่งก็มาบอกเบาะแสว่า พบรถยนต์ปริศนาจอดอยู่ไม่ห่างจากวัดร้างกลางป่าเท่าใดนักเจ้าหน้าที่ส่งกำลังไปตรวจสอบก็ต้องตกตะลึง เมื่อพบศพของชายสามคนเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ คนหนึ่งศพของเขาหัวขาดเลือดสาดกระจาย อยู่ข้างรูปปั้นนักรบที่เก่าผุพัง คราบเลือดติดอยู่ตรงดาบเล่มหนึ่งที่รูปปั้นนั้นถืออยู่ ศพที่สองร่างห้อยตรงเต็งอยู่กับต้นไม้ ลำคอของเขาถูกกิ่งไม้แหลม ขนาดเท่าท่อนแขนเสียบทะลุหลังตายสยอง และศพสุดท้ายถูกผนังด้านหน้าของวิหารเก่า พังลงมาทับจนกะโหลกแตกตายอนาถจากข้อมูลที่เจ้าหน้าที่มี ศพทั้งสามและอีกหนึ่งชายที่เสียสติเป็นแก๊งขุดกรุที่มีหมายจับจากส่วนกลาง เจ้าหน้าที่ควานหาตัวพวกเขามานาน ไม่นึกว่าสุดท้ายจะมาจบชีวิตอย่างวัดร้างกลางป่า ที่มีเสียงล่ำลือว่าผีดุแห่งนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณไตรโศก สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ